ไงล่ะแผนข้า
ลุยกันเลย
โจมตี ทักทายสหายข้าหน่อย ลืมไปแล้วสินะ ว่าข้าคือใคร
มีอะไรจะสั่งเสียไหม ตอนนี้เจ้าได้ยกระดับตัวเองขึ้นแล้ว
โอ้ ท่านผู้เจริญ ท่านผู้เจริญ สดมาจริงๆ ด้วย
เราก็เจ๋งนี่ ดีมาก เราจะเผชิญมันด้วยกัน สองเผ่าพันธุ์
ทุกคนเป็นวีรบุรุษได้ในช่วงชีวิต ขอเพียงเปิดใจกล้า